สวัสดีครับ ผมต้อมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ H.DRIVE Motorsport Thailand จาก อี พี ที่แล้วเรามีการ test โช้ค H.DRIVE S-Spec สำหรับเจ้า Honda City สองพันยี่สิบ ตัวนี้ วันนี้โช้ค H.DRIVE S-Spec ของเราก็ได้มีการส่งออกมาผลิตและขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ตัว S-Spec ก็จะออกแบบมาเพื่อเน้นใช้งานชีวิตประจำวันถนนบ้านเราโดยเฉพาะเลยนะครับผม แต่ไฮไลท์ของเราวันนี้ไม่จบแค่นี้ วันนี้เราจะมาดูตัวเบรก H.DRIVE สี่ Pot จี ที ขนาดจาน สามสามศูนย์ ซึ่งตรงรุ่นกับ Honda City สองพันยี่สิบ ตัวนี้โดยเฉพาะ ก่อนที่เราจะติดตั้งหรือว่า test เบรกตัวนี้ เรามาดูก่อนว่าเบรกเดิมมันเป็นยังไง โดยการเรา test เบรกของเรานั้น เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ Q-Star Lap Timer เป็นตัว test ครับ เจ้า Q-Star ตัว Lap Timer เนี้ยมันเป็นตัวจับเวลาที่ใช้สัญญาณ จี พี เอส ซึ่งค่อนข้างจะแม่นยำและให้ผลที่แน่นอน ซึ่งตัว H.DRIVE Motorsport Thailand ของเราก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหาตัวจับเวลาดีๆ ตัวหนึ่งราคาไม่แพง ทักมาได้เลยครับผม ที เอส Motorsport และ H.DRIVE Motorsport Thailand ของเรามีจัดจำหน่ายครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป test เจ้าเบรกตัวนี้กันครับว่าเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราก็ออกมา test เบรกของ Honda City สองพันยี่สิบ ครับผม ซึ่งเป็นเบรกศูนย์เลย โดยการ test ครั้งนี้เราใช้เจ้า Q-Star Lap Timer ครับ เป็นตัวจับเวลา แล้วก็จับระยะทางในการเบรกครั้งนี้ครับ โดยเงื่อนไขในการเบรกของเราก็คือใช้ความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็จนถึง ศูนย์ กิโลเมตรเนี่ย เราใช้ระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป test กันครับผม พอหลังจาก test เสร็จแล้วก็จะไปติดตั้งเบรกของ H.DRIVE ตัว สี่ Pot สามสามศูนย์ จี ที แล้วก็จะมา test กันอีกทีว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราไป test เบรกเดิมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเบรกที่ ศูนย์ กิโลเมตรเลย เรามา test กันว่าเบรกเดิมของ Honda City สองพันยี่สิบ จะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ความเร็วความเร็วก็ประมาณ หกสิบ กว่าๆครับ เดี๋ยวเรา test กันเลยนะครับ
Got the whole world up in my palm with a tight grip. And now you ain't ever seen nothing quite like
โอ้ ระยะทางที่ได้นะครับ จาก หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถึงศูนย์ก็คือ สิบหกจุดหกสองแปด เมตร โอ้โห สำหรับเบรกเดิมๆโรงงานก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม สำหรับเจ้า Honda City สองพันยี่สิบ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ H-Drive Motorsport Thailand นะครับผม เพื่อทำการติดตั้งเบรกตัว สี่ Pot จี ที สามสามศูนย์ เรามา test อีกทีดี ว่ามันจะเป็นผลยังไงแตกต่างกันยังไง ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับที่ H.DRIVE Motorsport Thailand แล้วนะครับผม เรามาดูเจ้าเบรก H.DRIVE ตัวนี้กันครับผม เบรก H.DRIVE ตัวนี้ก็มีผลิตหลายรุ่นเลยนะครับ มีทั้งตัวทรง อาร์ เอส ซี เอส แล้วก็ จี ที ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีขนาดให้เลือกสรรมากมายตั้งแต่ สี่ pot หก pot เริ่มที่จาน สองร้อยแปดสิบหก มิลสำหรับขอบ สิบห้า ขึ้นไป จนถึง สามร้อยแปดสิบ มิลสำหรับล้อ สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปก็มีครับผม ซึ่งแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันที่รูปทรง ขนาดคาลิปเปอร์ ขนาดจาน ซึ่งรองรับเบรกแต่ละรุ่นก็คือตรงรุ่นไม่มีการปรับแปลงทั้งสิ้น วันนี้เราก็จะมาดูเจ้า สี่ pot จี ที ตัวนี้นะครับผม ขนาดจาน สามสามศูนย์ ตัวนี้เป็นสี Limited Edition ซึ่งเป็นสีพิเศษนะครับผม โดยตัวนี้เป็น Limited ยังไงดูครับ Limited ยังไงดูครับ เป็นหน้าปัดกึ่งเงาครับ ซึ่งปกติเบรกทั่วไปจะเป็นสีเอ่อสีเขาเรียกสีเดียวทั้งคาลิปเปอร์ครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ตัวผ้าเบรกที่ให้มาครับผมเป็นตัว Street Use ครับผมก็คือทนความร้อนได้ถึง ห้าร้อย องศา ซึ่งค่อนข้างดีกว่าเบรกเดิมครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาตรงรุ่น รูยึดตัวขาเบรกตัวด้านบนนะครับผมก็มีจุดล็อกผ้าเบรกจุดยึดผ้าเบรกค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นหนาครับ นี่ก็เป็นรูสำหรับใส่สายถักนะครับผมซึ่งในชุดมีสายถักมาให้ด้วย ลูกค้าได้โหค่อนข้างจะครบครับ กับราคาชุดเบรกชุดนี้ถือว่าไม่แพงมากครับ อุปกรณ์ค่อนข้างครบอ่าเราก็มาดูขาเบรกขาเบรกเป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอน ลูกค้ามั่นใจได้ครับ ไม่มีปัญหาแตกหักแน่นอน แล้วก็ตัวขาเบรกจะมีตัวเขาเรียกว่าบอกขนาดปั๊มอยู่ที่ขาเลยนะครับผมอย่างตัวนี้ก็เป็นขาของนี่ครับบอกเลยฟิตก็คือ Jazz City สามารถใส่ได้เลย แล้วก็ขนาด สามสามศูนย์ หนาที่ ยี่สิบแปด มิลค่อนข้างจะแข็งแรงเลยครับผม อันนี้ก็จะบอกจำนวน pot สี่ pot ก็คือขาออกแบบมาเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ ในชุดก็จะมีนี่จานเบรกเป็นจาน สอง ชั้นนะครับผม ตรงนี้hub กลางสีดำเนี่ยเป็นอลูมิเนียม forged นะครับผม น้ำหนักเบา คุณสมบัติของอลูมิเนียมก็คือระบายความร้อนค่อนข้างเร็ว ไม่ไม่สะสมความร้อนครับนี่เคาะได้ ตัวจานเป็นจานแบบมีร่องนะครับผม ตัวนี้มีการ balance จานให้ดูว่าจานควรจะใช้ได้ถึงแค่ไหนนะครับ มีการ balance จานมาด้วย การ balance จานเนี้ยก็คือเวลาเราหมุนเร็วๆ จานจะไม่มีอาการสั่นนะครับ ตัวเนื้อจานเป็น high carbon ครับ ทนความร้อนได้สูงถึง เก้าร้อย องศา ตัวนี้ก็มีน็อตยึดนะครับ สวยงาม ให้บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นจาน สอง ชิ้น น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับสำหรับผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคสำหรับขนาด สามสามศูนย์ ไม่หนักมาก สายถัก ในชุดมีสายถักเบรกมาให้ด้วยนะครับ สายถักของเราก็จะเป็นหัวเบนโจ อันนี้สำหรับยึดคาลิปเปอร์นี่ครับ หัวจะเป็นสแตนเลสครับผม อันนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นสำหรับ Honda โดยเฉพาะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ ถ้าไม่ตรงรุ่นไม่สามารถติดตั้งได้ ในชุดก็มีสายถักมาให้ด้วยครับ อย่างตัวผ้าเบรกนะครับผม ตัวนี้หน้าค่อนข้างจะสัมผัสค่อนข้างกว้างนะครับผม เพื่อรับกับจานขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผม ประสิทธิภาพในการเบรกก็จะทำให้ดีขึ้น จับจานได้เต็มขึ้น ทนความร้อนได้ดีขึ้นครับ ตัวผ้าเบรกนี้ทนความร้อนได้สูงสุดถึง ห้าร้อย องศานะครับผม ก็คือเพียงพอกับการใช้งานหนักๆ ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ตัวสต็อกผ้าเบรกลูกค้าก็มั่นใจได้ครับ ทาง H-Drive Motorsport Thailand ของเรามีสต็อกผ้าเบรกมาค่อนข้างจะเยอะครับ ทุกรุ่นครับ สามารถเบิกได้ไม่ต้องกลัวว่าผ้าเบรกหมดทำไง ขายเบรกทิ้งซื้อเบรกใหม่ สบายใจได้ครับ เรามีผ้าเบรกสต็อกเพื่อบริการลูกค้าของเราโดยเฉพาะครับสำหรับรถตลาดเราก็มีสต็อกนะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหลากหลายมากทั้ง Honda Toyota Mazda สามารถสั่งซื้อได้เลยครับผมเรามีสต็อกครับผมส่วนคาลิปเปอร์ของเราครับผมรับประกันนาน หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็จานของเรานะครับผมรับประกันนาน สาม เดือน โอเค วันนี้ละเราพร้อมแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้คุณคุณอะไรครับเนี่ย
เอ่อผมโอ่งทีเอสครับ ก็วันนี้เราจะมาติดตั้งเบรกของ City ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเค ตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถติดตั้งได้
Me and Shaq playing on the same team. I'm a dynasty on my own. Tunnel vision try to catch me in my zone and no, no, on.
อันนี้ก็เป็นจาน standard นะครับผม ขนาด สองร้อยหกสิบ มิลครับของ Honda อันนี้เป็นจานของ H-Drive ครับ สามร้อยสามสิบ มิล นี่ครับ จาน สองชั้นครับ ความหนาก็ประมาณ ที ยี่สิบสอง ขนาดแตกต่างกันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดูดิครับ สำหรับลูกค้าที่ใส่ล้อใหญ่ก็อาจจะดูไม่เต็มดูไม่สวยนะครับ แล้วก็ต้องเลือกสเปค สามร้อยสามสิบ มิลสำหรับล้อ สิบเจ็ด ตัวนี้กับ Caliper จี ที สี่ Pot มีช่างโอ่งก็ใส่ขาเรียบร้อยนะครับผม ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับช่างโอ่ง
ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือใส่แล้วก็ไล่น้ำมันเบรกด้วยครับ ก็คือของมันตรงรุ่นก็คือใส่ได้เลยครับ
ก็คือของตรงรุ่นสามารถติดตั้งได้เลย ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง
ประมาณนี้ครับ
โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดเบรกใช้เวลาไม่นานไม่ต้องทิ้งรถครับ ไม่ต้องมีการแปลงครับผมก็เราทำได้ต่อครับ
ก็เดี๋ยวเอาจานไปใส่ครับ
Me and Shaq playing on the same team. I'm a dynasty on my own. Tunnel vision try to catch me in my zone and no, no, on. Cause what they waiting for? What they waiting for? I promise I'm gon' be. I promise I'ma be. I'm on top of this world. I'm on top. Be on top until the day I leave. And I'm feeling like King Kong. On
ตอนนี้ช่างโอ่งก็ติดตั้งไปสักพักนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงครับช่างโอ่ง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้มันติดตั้งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็มันตรงรุ่นติดตั้งง่ายครับ
ติดตั้งง่าย
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เราก็ใส่ไปอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ใส่ปั๊มใส่จานใส่สายเบรกครับ แล้วก็เดี๋ยวรอไล่น้ำมันเบรกครับ
โอ้สายเบรกเรามีข้อดียังไงครับเนี่ย
เอ่อสายเบรกก็คือหนึ่งเลย เวลาความร้อนของน้ำน้ำมันเบรกอ่ะมันร้อนไอสายอะเดิมมันจะมันจะพอง แต่ถ้าเป็นสายถักอ่ะแรงดันมันเยอะ แล้วสายมันจะไม่บวมครับ
อ๋อก็คือสายเบรกแต่งของเราที่มาให้ในชุดเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเบรกมันร้อนๆน้ำมันมันเดือดๆมันจะไม่พองไม่บวมทำให้เบรกเสถียรขึ้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
โอเค เยี่ยมเลยครับแล้วก็มีอะไรต้องดูอีกไหมครับเนี่ย
เอ่อไม่มีแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องรอไล่น้ำมันเบรกทีนี้ก็เดี๋ยวจะออกไป test
โอเคเหลือแล้วน้ำมันเบรกอย่างเดียวเราไป test กันนะครับผมโอเคครับจัดครับ
What they waiting for? What they waiting for? Promise I'm gon' be. I promise I'ma be. I'm on top of this world. I'm on top. Be on top.
ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งเบรก H-Drive สี่ Pot จี ที สามสามศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับผมเราไปดูกันครับ อ้าวสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้คุณอะไรครับเนี่ย
อ่าผมช่างจักรครับผม
ช่างจักรครับอ่าตอนนี้เราติดตั้งเบรกเรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรต่อดีครับ
ก็เดี๋ยวจะไป run-in ไป bedding ผ้าเบรกครับ
อ๋อไปไปที่ผ้าเบรกโอเคเราไป
ครับผม
run-in ก่อนนะครับโอเคจัดเลยครับ
ครับ
All the things that you made me do.
I hate all the things that you put me through. I hate all the things that you made me lose.
ตอนนี้เราก็มา breeding ผ้าเบรก run-in เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างจักรนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับช่างจักรเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็โอเคนะครับ ก็จาก standard แล้วก็มาเป็นเบรกแต่งก็คือระยะเบรกอะครับ มันรู้สึกสั้นลง แล้วก็รู้สึกว่าเตะแตะเบรกเนี่ยน้อยลงครับแตะเบาขึ้น
อืม โอ้แต่ ก็คือเราใช้แรงในการเบรกน้อยลง
ใช่ครับ
ระยะระยะเบรกในการเบรกก็คือสั้นลงจากกว่ากว่า
ใช่
standard
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่าเราใช้ Q-Star ในการจับเวลาแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ
My voice can't cut it.
โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งเบรก H-Drive สี่ Pot จี ที จาน สามสามศูนย์ ใน Honda City สองพันยี่สิบ คันนี้เรียบร้อยนะครับผม เราก็มา test กันอีกรอบนะครับผม เส้นเดิมเหมือนเดิม โดยเราที่จับที่ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงศูนย์นะครับ ใช้ระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา test ด้วยเจ้า Q-Star เหมือนเดิมแบบเดิมเลย ตอนนี้ก็คือเราไม่มีการแบบ run ผ้าเบรกนะครับผม ก็คือ test ด้วยความเขาเรียกว่า test แบบอุณหภูมิปกติในในการใช้งานของผ้าเบรกเลยครับ ใช้งานชีวิตประจำวันอ่ะเราเราใช้กันแบบไหน โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โอเค ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ เอาละ เริ่มครับ เฮ้ย สิบสี่จุดแปดหนึ่งสอง ถือว่าดีมากนะครับ สิบสี่จุดแปดหนึ่งสอง เมตรเท่านั้น จากตอนแรก โห หายไปเป็นเขาเรียกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับผมกับเบรก H-Drive สี่ Pot ตัว จี ที สามสามศูนย์ ตัวนี้นะครับผมกับเบรก Standard ของเดิมว่าดีเลยนะครับ ตัว จี ที ไอ สี่ Pot จี ที สามสามศูนย์ ตัวนี้ โอ้โห ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับผมจากการ test ทั้งเบรก Standard แล้วก็เบรกของ H-Drive ตัว สี่ Pot สามสามศูนย์ ตัวเนี้ยระยะในการเบรกครับต่างกัน หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ย ถ้าให้เห็นภาพเลยนะ ก็คือรถครึ่งคันเลยนะครับผม จากที่เราจะชนกลายเป็นไม่ชน หรือการที่จะชนเสียหายหนักกลายเป็นเสียหายน้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆนะครับผม จากที่เราจะชนหนักกลายเป็นชนเบาหรืออาจจะไม่ชนเลย ก็ลองดูนะครับว่าตัวสินค้าตัวเบรก H-Drive สี่ Pot จี ที สามสามศูนย์ ตัวเนี้ย ราคา สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มค่าไหมสำหรับตัวเราเองสำหรับคนที่เรารัก หรือสำหรับรถที่เรารักคันนี้ ผมว่ามันช่วยเขาเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ประหยัดเวลานะ เวลารถเข้าศูนย์ซ่อมเนี่ยโอ้มันเสียเวลานานมากค่อนข้างจะ ค่าใช้จ่ายเยอะด้วย ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น กับทุกคนเลยนะครับผมเรื่องแบบนี้ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านพิจารณาดูนะครับว่า มันเหมาะกับการใช้งานของเราไหม ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถติดต่อที่ H.Drive Motorsport Thailand ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ hdrive Motorsport Thailand นะครับผม
Ain't no fear in us. And I'm bossed up as soon as I walk up. Straight from a fast whip on the strip that I parked up. I don't talk much, I just do what I gotta.
ก็เรามาดูนะครับผมหลังจากติดตั้งเบรกไป ตัว สี่ pot จี ที ขนาด สามสามศูนย์ ใส่ใน City สองพันยี่สิบ นะครับ สิ่งที่ผมได้ก็คือรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีขึ้น ลดระยะเบรกได้ดี รู้สึกว่าเวลาขับ test แล้วกดเบรกน้อยลงครับ รู้สึกว่ามันมันทำให้เราสร้างความปลอดภัยได้ค่อนข้างจะชัวร์ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ pot สามสามศูนย์ ใส่กับล้อ สิบเจ็ด พอดีดูครับมันค่อนข้างจะเต็มซุ้มดูสวยงาม ส่วนประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงครับ เหมือนว่ามั่นใจขึ้นในการเบรกครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเบรก performance ดีๆ โช้คอัพที่มีคุณภาพ ก็อยากให้มอง hdrive เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมมาตั้งแต่ตอนช่วงเช้าที่เรามา test เบรกตัวนี้กันครับผม ถ้าลูกค้าต้องการเบรก performance ดีๆราคาย่อมเยา ก็อยากให้มอง hdrive เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับผม ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหน สามารถติดต่อเราได้ที่ ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ อาจจะได้ข้อมูลเรื่องเบรกไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Young, rich, and reckless. I'm coming up and they ain't even expecting. Like what, what, huh? What they waiting for? What they waiting for? I promise I'm gon' be. I promise I'ma be. I'm on top of this world. I'm on top. Be on top until the day I leave. And I'm feeling like King Kong. On top's my home, you know. Until the day.